ต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาวิธีนะคะระงับการอาการปวดนะคะ จากไมเกรนมาฝากกันนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะจากศาสตร์แผนจีนผสมนะคะ แผนไทยนั่นเองค่ะ โดยว่าไม่มีผลข้างเคียงและที่สำคัญนะคะ จะลดอาการปวดได้ดีมากๆนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ วิธีแรกนั่นก็คือการกดจุดระงับไมเกรนค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาดูจุดเหอกู่กันก่อนนะคะ จุดเหอกู่นะคะเราอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จะอยู่ในประมาณช่วงนี้นะคะ เรากดไปตรงนี้เลยค่ะนะคะ กดไว้นะคะประมาณ ห้า นาทีนะคะ ซึ่งตรงนี้ตามศาสตร์แพทย์แผนจีนนะคะ จะช่วยในเรื่องการปวดไมเกรนได้มากๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมน้ำร้อนเลยนะคะนะคะหนึ่งแก้วนะคะ กาแฟนะคะจำนวนหนึ่งช้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราบีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ ให้เราบีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำผึ้งไปนิดนึงนะคะ แค่นี้นะคะก็จะช่วยนะคะในเรื่องของการลดน้ำหนักเรื่องการเผาผลาญนะคะ รวมถึงนะคะ
ไปดูวิธีทำมาแล้วนะคะ ก็คือเครื่องดื่มนะคะ กาแฟใส่มะนาวและน้ำผึ้งนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งประโยชน์ของกาแฟนะคะ พบว่ามีสารที่ช่วยขยายหลอดเลือด และที่สำคัญนะคะ ต่อต้านไมเกรน บรรเทาอาการปวดศีรษะข้างเดียวนะคะ รวมถึงปวดตุบปวดตุบเป็นจังหวะได้ดีนั่นเองค่ะ และเมื่อกาแฟนะคะ ผสมกับน้ำมะนาว ซึ่งเป็นกรดซิตริกนะคะ กรดมาลิก และกรดเอสโครบิกนะคะ ซึ่งช่วยขจัดแคลเซียมที่สะสมในหลอดเลือดแดงและตับอ่อนนะคะ พลังของกาแฟดำและมะนาวจึงช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ เป็นวิธีการบรรเทาและต่อต้านอาการปวดไมเกรนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นอกจากนี้นะคะ กาแฟดำใส่มะนาวยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญและลดน้ำหนักได้ดีค่ะ คนนะคะมีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญทำงานไม่ได้ดีนะคะ โดยเฉพาะอายุเยอะๆเนี่ยจะทำให้คุณอ้วนง่ายเหนื่อยง่าย ลองดื่มกาแฟดำใส่มะนาวเป็นประจำทุกเช้านะคะ เพราะประโยชน์ของกาแฟดำใส่มะนาวจะช่วยกระตุ้นให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ดีขึ้นค่ะแต่อย่าลืมนะคะ ห้ามใส่น้ำตาลค่ะ ถ้าเกิดคุณต้องการความหวานให้ใส่น้ำผึ้งได้นิดหน่อยค่ะ สองค่ะ ช่วยดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายนะคะ มะนาวมีส่วนช่วยกระตุ้นเอนไซม์ที่มีหน้าที่ขจัดสารพิษในร่างกายค่ะ การดื่มกาแฟดำใส่มะนาวจึงช่วยดีท็อกซ์สารพิษที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะคะ ช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะ ผิวพรรณสดชื่นเปล่งปลั่งนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห่างไกลมะเร็งลำไส้นั่นเองค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ ในมะนาวมีวิตามินซีสูงนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของกาแฟดำใส่มะนาวอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือวิตามินซีที่อยู่ในน้ำมะนาว จะไม่สูญสลายไปแม้เราจะผสมเข้ากับกาแฟ ดังนั้นการดื่มกาแฟดำใส่มะนาวหรือเป็นช่องทางการรับวิตามินซีเข้าสู่ร่างกายนะคะ ได้ดีมากๆค่ะ และเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ช่วยให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง และบำรุงผิวให้กระจ่างจากภายในนะคะ ซึ่งเป็นอีกข้อที่เป็นประโยชน์ของกาแฟดำนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ถ้ารู้ประโยชน์อย่างนี้แล้วปุ๊บลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับคนที่ปวดศีรษะด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ทำดื่มเป็นประจำแล้วคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ